บรรยากาศที่สภ.เมืองปราจีนบุรีเช้านี้พนักงานสอบสวนเตรียมควบคุมตัวนายสุนทร วิลาวัลย์กับพวกรวม7คนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรีค่ะมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ท้ายคำร้องตำรวจคัดค้านการประกันตัวค่ะเพราะว่านี่คือคดีอุกฉกรรจ์กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเพราะเชื่อว่ามีคนสั่งการและยังเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจกันมาก วันนี้พลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นปมขัดแย้งก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะมีเพียงข้อมูลว่าเมื่อคืนนี้พนักงานสอบสวนเรียกลูกน้องของผู้เสียชีวิตประมาณ 4-5 คนมาสอบปากคำแล้วเบื้องต้นทราบว่าลูกน้องรออยู่ด้านนอกผู้เสียชีวิตเข้าไปในบ้านแค่คนเดียวเพราะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจ พูดคุยปัญหากันหนึ่งครั้งก่อนจะกลับออกมาแล้วก็กลับเข้าไปอีกครั้งจึงเกิดเหตุขึ้น สำหรับมูลเหตุมาจากการทะเลาะวิวาทกันทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องอื่นแต่ปมขัดแย้งหลักตำรวจพุ่งเป้าไปที่ปัญหาการวางตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่น ส่วนประเด็นเรื่องคลิปเสียงการโต้เถียงกันที่ปรากฏออกมาผ่านสื่อยังไม่ทราบข้อมูลค่ะก็เลยยืนยันไม่ได้ว่าเป็นคลิปในช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุหรือไม่อย่างไรต้องขอตรวจสอบในเรื่องนี้ก่อนค่ะ